สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับวันนี้นะครับมานำเสนอนะฮะรถ รุ่นใหม่ อีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นคือ Honda New CRV นะครับโฉมนี้ก็จะเป็นตัว5ที่นั่งนะครับวันนี้นะฮะลูกค้ามาเลือกติดตั้งนะครับเป็นงานพรมปูพื้นเข้ารูปจาก QJ นะครับ สีที่ลูกค้าเลือกนะครับเป็นสีดำเดินด้ายดำ นี่นะฮะในส่วนของด้านหลังจะเห็นเลยนะครับจะมีแผ่นปิดพับเบาะนะครับเป็นเบาะแยกจะมีให้นะฮะ2ชิ้นแผ่นปิดด้านท้ายใหญ่ๆนะครับเว้าหลบในส่วนของ ช่องที่ใส่ของ นะครับซ้ายขวา ตรงนี้นะฮะ หลบให้นะครับปิดผืนใหญ่เต็มๆอย่างนี้เลย แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ในส่วนของแถวที่2นี่นะฮะขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆแล้วก็มีส่วนของออปชั่นเสริมด้วยคันนี้ก็คือพรมวางเท้ากุชชี่นะครับสีดำดักฝุ่น นะครับ ตัวนี้เนี่ยคานกลางเนี่ย นะครับจะตัดเย็บเป็นชิ้นเดียวผืนใหญ่ผืนเดียวกันเลยนะครับเต็มๆอย่างนี้เลยใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้ นะครับ สอดลึกเข้าไปทุกส่วนนะฮะตัวนี้ก็ลึกเข้าไปใต้เบาะฝั่งคน นั่งอย่างนี้เลย นะครับนี่นะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ เบาะ นะครับด้านคนนั่งข้างนะฮะพรมปูพื้นเราก็ปูเข้าเหลี่ยมเข้ามุมอย่างนี้เลย นี่นะครับ เห็นกันเลยนะขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆสอดลึกข้างในนี่สุดซอยอย่างนี้เลย นะฮะโอ้โหดุสวยๆกันไปนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งกันครับ โอเคครับคราวนี้เราข้ามมาดูกันอีกฝั่งกันก็ขอย้ำกันนะครับว่าพรม QJ เนี่ยทำจากหนัง PU ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่โฉมใหม่เพิ่งออกอย่างนี้เราก็มีแบบมีสินค้ารองรับ ให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับถ้าสนใจยังไงก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเราได้ นะครับเรามีราคาพิเศษให้อยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับสวยๆจบๆเรียบหรูกันไปอีกหนึ่งคันกับ New Honda CRV โฉม5ที่นั่งนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับตอนนี้ก็ ขอคนละกด1ไลค์1ถูกใจ1ติดตามนะให้หน่อยขอยอดผู้ติดตามให้ถึงสัก500นะตอนนี้ก็380กว่าละใกล้แล้วนะครับถ้าถึงแล้วเดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกให้แน่นอน โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามาพบกันใหม่ครับโอเคครับขอบคุณครับ